เวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ จบครึ่งแรก สโมสรกากหมาเอ็กแจ็คคำเป้า เริ่มเกมครึ่งแรกดูครับโทมัส เมสซี่เอ เอาครับเมสซี่เอฝากต่อบางฟานครับไทยถาวรครับลุงโรดสิงห์ไลอยุธยากับตะแดมแทงบอลโทมัสเก็บดูโทมัสทอนฟาเยี่ยมเรียบร้อย บางฟานอธิชัยรุ่งเรืองบางฟานจี้จี้จี้บางฟานยิงติดเซฟอันยองเออเจ้าเบียร์ชลวิทย์แจกมาทางขวาครับเมสซี่เอวัชรพงศ์สุบินวัชรพงศ์ครับเมสซี่เอเมสซี่เอเธอได้เมสซี่เอ แหวกตะลุยเจอแซะ ลูกเตะมุมอายัดเบียงติดบล็อกแกะติดบล็อก และโดนจับฟาวครับแฮนด์บอล ไม่เป็นประตูครับอาแทงเข้ามาทางขวาสวยมากเอ็กเย่ สุดยอด โยกยิงทศพรเซฟเอาครับเมสซี่เอไปเชื่อมเมสซี่เอทัวร์อโยธยาอยุธยาไทยถาวรลุ่งโลดเมสซี่เอเมสซี่เอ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 เมสซี่เอยกกระเทินยกกระเทินเมสซี่เอเทินโอ้โห มันขึ้นมาจะช้าเอาครับโอแกขึ้นมากิติคุณพะวงเดินหน้าทอโดนห้อยมามาไปให้เบียงเรียบร้อย อย่าท้ออย่าพออย่าเยี่ยวแล้วก็เจอเขาเร็วดูครับถึงบอลเบียดได้พรชัยพรชัยพรชัยยิง ประเด็กทีประเด็กมาคนเดียวแล้วยิงเย่ปานสิงห์ไร่อยุธยาโคกเป็นทัพบังฟานบังฟานจี้แล้วบังฟานจี้แล้วยิงเบียง ยนโยน และหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับประตูแรกจากผู้เล่นเบอร์สี่ครับบางฟาน ประตูที่สองครับจากหมายเลข ยี่สิบเก้ากิติคุณภาวงศ์ครับเจ้าโอครับจับคิดยิงยัย วุฒิชัยดาวเทียน ยิงคอย โยกโยกเข้ามายิงหรือเปล่าเทิร์นโยกโยกเบี้ยโอ้โห เปิดเลยเลยคอใหญ่ เคลียร์ จุดตกยังเป็นของอาที่เป็นเอ็กเจอเสียเปลี่ยนทางและโดนจับฟาว กากหมาครับไปเสียบตรงนี้ครับ เยี่ยมใหญ่ โทโทมัดโท มัดให้พรชัยเยี่ยม ตกเคลียร์เจอโต้แปะไปทางสายมาโทมัดโทโทโทมัดโทมัดเทิร์นโทมัดแหวก เท โทมัดแปะเจอชก เยี่ยม กัปตันเต้นเอาครับโทโทโทเจอเต้นแซะเอ้าเต้นแซะได้เยี่ยมติดเซฟ ที่ประเด็กโดดด้วยขวาสวยเหลือเกินเจอคิงโยกโลโยกโลแล้วยิงซ้ำโอ้โหอัชพงศ์สบินวาชพงศ์ครับเมสซี่เอเมสซี่เอเทิร์นเมสซี่เอจี้จี้เมสซี่เอไปมาตรงกลางให้กับตันเต้นครับพาสนีแทงสามเหลี่ยมเอาโอ้โหยังติดเมสซี่เอเมสซี่เอเอเอ ไปใช้มือดึงโดนใบเหลืองครับ กับตันเต้นครับ ดึงน้องขึ้นมาครับเต้นโอเคดึงไม่คลิกแต่ก็ไปของกากหมาครับ โสภวิทย์ยัดเข้าไปหน้ากรอบประตูครับแล้วไม่โอ้โห เตียประโคนจะกลับมาพรชัยทัวพรชัยทัวเจอชน โดนดับเครื่องชนครับกินนกรโดนไปเหลือ และหมดเวลาการแข่งขัน และแชมป์ซีซั่นนี้ครับ กับความสนุกเร้าใจตื่นเต้นครับกับโมเสน่ห์ลูกหนังเจ็ดคนหนองละลอกครับครั้งที่ยี่สิบห้าประจำปีสองพันหกสิบแปด ตั้งแต่วันที่ห้าถึงยี่สิบสามพฤษภาคมครับ จากสามสองทีมชั้นไทยถาวรรุ่งโรจน์อยุธยา
ห้า สี่สามสองหนึ่งเลยค่ะ
ว้าวชูเลยค่ะชูมือเลยค่ะ
โอ้โห
ความคุ้มค่าแห่งการเหน็ดเหนื่อยค่ะวันนี้ทุกรอยยิ้มสำเร็จได้ด้วยจ้า และแน่นอนนะคะต่อไปความสุขสนุกสนานกับคอนเสิร์ต Thank you นะคะสำหรับหนองละลอกคัพสองพันยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
ของเราในปีนี้พี่แจ๊สจะมาแต่เรามีข้อตกลงกันเล็กน้อย
ใช่ค่ะ
ข้อแรกนะคะเราจะไม่
อนุญาต
อนุญาตให้ท่านนะได้ถ่ายรูป
หลังเวทีไม่ได้
หลังเวทีไม่ได้ท่านเซลฟี่หน้าเวทีได้
เชลฟี่แค่ข้างหน้าเวทีนะคะ
แล้วท่านสังเกตเห็นเส้นขาวไหม
ก็